แล้วสัญลักษณ์ในศาสนาพุทธเนี่ยโยมไม่มีหรอก ดังนั้นศาสนาพุทธไม่มีไออะไรไปทำอันตรายได้เลย นะ นั้น ทำไมผู้เจ้าไม่พูดเรื่องการสร้างพระพุทธรูปจริงไหม ทำไมผู้เจ้าไม่พูดเรื่องเครื่อง เรื่องสิ่งเรื่องพระธาตุเรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเนี้ยใช่ไหม เพราะมันจะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ โยมดูสิคนไปถล่มพระพุทธรูปที่ตาลิบันน่ะชาวพุทธโกรธไหม โกรธใช่ไหมคนตัดเศียรพระพุทธรูปไปตามวัดต่างๆเราโกรธไหมโกรธอกุศลเกิดไหมอกุศลเกิด คนคนนั้นที่เกิดอกุศลไปอบายจริงไหม ผลข้างเคียงผลกระทบต้องมีมากผู้เจ้าไม่พูด ดังนั้นอะไรที่จะพูดออกมาแล้วเกิดผลเสียต่อสาวกต่อมหาชนต่อมนุษย์เทวดาทั้งหลายผู้เจ้าจะไม่พูดหลุดออกจากปากเด็ดขาด สิ่งที่ผู้เจ้าพูดหลุดออกจากปาก จะต้องเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน นะเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานเท่านั้นผู้เจ้าจึงจะพูด ขนาดเพื่อนิพพานเท่านั้นยังสามสิบสามเล่มขนาดนี้โยม ใช่ไหมแค่โยมใช้ทั้งชีวิตก็แทบจะศึกษาไม่หมดแล้วใช่ไหม แล้วโยมจะวิ่งไปศึกษาอรรถกถาอะไรอีกอะใช่ไหม ผู้เจ้าจึงต้องสกรีนองค์ความรู้ว่าคนคนหนึ่งจะหลุดพ้นถึงนิพพานได้เนี่ยจะต้องรู้อะไรแค่นั้น และจริงๆผู้เจ้าก็บอกไว้ว่า คำพระองค์เนี่ยขอรู้เพียงคำเดียว แล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ชื่อว่าพหูสูตรหลุดพ้นได้แล้ว นะ แค่นี้เอง โยมต้องให้เครดิตพระพุทธเจ้าว่าโอ้คำพระเจ้านี่สุดยอดเลยง่ายมากรู้คำเดียวก็หลุดพ้นได้แล้วนะ นี่ ไม่ใช่อ่านไปแล้วบอกโอ้ไม่รู้เรื่องอะคำพระเจ้ายากอะ แล้วก็ไปพูดดิสเครดิตคำศาสดาตัวเองว่าคำพระเจ้ายากอย่าไปอ่านเลย ถ้าพระเจ้าพูดสักล้านคำ นะ มีคำยากสักห้าแสนคำง่ายสักห้าแสนคำเท่ากับเรากล่าวตู่คำพระเจ้าแล้ว ไอ้ที่ง่ายๆไม่เอามาพูดไปพูดไอ้ทำคำยากใช่ไหม แล้วไปบอกพระเจ้าเนี่ยสอนยาก มันอยู่ที่อินทรีย์แต่ละคน